ອ່າ ສະບາຍດີໝູ່ຄູ່ໝູ່ທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ກໍຊິພາທຸກຄົນມາເຮັດຕຳສົ້ມກິນເນາະ ຊຶ່ງນີ້ອັນເຮົາກຽມໄວ້ແລ້ວນະ ມີມະຫຸ່ງທີ່ວ່າເຮົາຊອຍໄວ້ແລ້ວເນາະ ແລ້ວກໍມີເກືອ ແປ້ງນົວ ນີ້ກະປິເນາະ ນີ້ນີ້ກໍໝາກເຜັດ ແລ້ວກໍອັນນີ້ກໍຫົວຜັກທຽມເນາະ ที่ว่าเราเกียมมา นี่ก็จะเป็นน้ำตาล น้ำตาล แล้วก็มีผักสลัดนำเนาะนี่ อันนี้ก็สิเป็นผักสลัด ที่ว่าตอนแล้วเนาะเราสิเอาไปกับกับตำส้มเนาะ แล้วก็มีมะนาว มะเขือเนาะที่ว่าเราสิใส่เออแล้วก็ยังมีข้าวเหนียวอีกเนาะซึ่งซึ่งเราสิมาเฮ็ดกินมื้อนี้นะ เดี๋ยวเราเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะ เทใส่เลย อันนี้คือหัวผักเทียมยัด อืมอืมใส่อีกเรียบร้อย อ่ามื้อนี้ตำนี่ก็เสียดายบ่มีมักเล่นเนาะมีมักเล่นคือสิเป็นตาแซ่บกว่านี้เนาะ เดี๋ยวนี้ก็สิเอา นี่เนาะมะเขือของเรา มีดออกมาแล้ว อันนี้เราก็สิปั้นมะนาวใส่เลยเนาะ ทีนี้เนาะเราสิเอามะฮุ่งนี่ลงใส่ครกเลยบัดนี้ เดี๋ยวนี้สิมาชิมเบิ่งเนาะว่ารสชาติเป็นจั่งใดบ่พอหยังแล้วก็สิเติมเข้าใหม่ เติมเกลือกับแป้งนัวลงนิดนึงเนาะ อืม แล้วก็จะตำคนคนให้เข้ากันเนาะ มาเบิ่งกัน ว่ามันสิเป็นตาแซ่บส่ำใด ว้าว นี่เนาะก็สิเป็นโสมหน้า ตำของเรามื้อนี้ เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่ทุกคนมาเบิ่ง มาบัดนี้ สิเริ่ม มารับประทานเริ่มชิมมันก่อน โอ้เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวมาก่อน โอ้ เอ๊ะ อืม แซ่บอีหลี กินกับข้าวเหนียวเนาะ ตำส้มกับข้าวเหนียวมันต้องเข้ากันดี เอามามือกล้อง ซิมมึงดู อ่ะซิมเบิ่ง เป็นจั่งใดฝีมือนะ
เล่นเล่นเล่น
จั่งใดจั่งใด เป็นจั่งใด
ใส่ได้ใส่ได้
อ๋อมันแซ่บสุดแล้วใส่ได้ เออ นะอันนี้มาเริ่มกินมานี่ นี่ข้าวเหนียว อาหารลาวๆส้มตำข้าวเหนียว มันก็สิคักแบบนี้แหละ สลัดหน่อย มันก็เป็นสลัดอยู่สวนปลูกไว้เองปลูกไว้รุมมือนะ ผักสลัดแหละที่ปลูกที่เก็บมาให้กินเนี่ย อืม สลัด กับกับตำส้ม ข้าวเหนียว สุดยอดพี่น้อง คักอีหลี ดีเด้อ แซ่บหลายพี่น้อง มาเด้อมากินนำกัน ไผ่หู้แล้วนำมาเด้อ อยู่บนเก้านี่ละ จำ โอ้ สุดยอดคักอีหลี โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด คักได้ใจหลายโอ้สุดยอด นี่นะ พี่น้องเบิ่งเอา เป็นตาแซ่บปานใด เอ้ เบิ่งสมหน้ามือกล้อง ว่าพอใส่นี่ สวบ เออ น้ำหูน้ำตาไหลเลยมึง
จะได้จะได้
สิคักขนาด มาวันนี้นี่ อ่าสมใจอยากมาโดน นี่นะ ข้าวเหนียว อู้
ครับ
อืม เอาละตอนนี้ก็พากันกินเนาะอย่างเมามัน
ไปอาบน้ำมาเด้อนี่
บ่สนใจ ของมันแซ่บเนาะ ถาด เกือบบ่เหลือ สงครามยังบ่จบเนาะ อย่าเฝ้ากวดงาน
กินให้หมด
อ่าแซ่บ เบิ่งสภาพคนที่ได้กินตำไอ้นั่นเนาะเบิ่งนี่สิเป็นประมาณซ้ำนี่แหละเฮือ
ตายทุกไร่
เฮือแตกเฮือแตนเนาะ บ่ตายก็ต่อคิวแหล้ว ห้องน้ำน่ะ เอาเฮ็ดไป เบิ่งดูขนาดกินไปทรมานไปแม่งก็ยังบ่ยอมเนาะ ก็ย้อนคนเฮ็ดมันแซ่บเนาะ <laughs> ว่า ว่าซั่น
อย่างตัว
ก็เนี่ยมันแซ่บเนาะ จังใดมันก็ต้องกินแหละ จังใดจังใด ฮู้แล้วบ่ว่าอ้ายเฮ็ดตำส้มแซ่บนี่ บ่เชื่อถามคนนี้เบิ่งแหม เดี๋ยว การันตีเบิ่งดู ว่าจังใด
เผ็ด
เผ็ดแต่ก็แซ่บเนาะ นี่เอาแล้ว
เสียดายของ
ว่าซั่นยอมรับก็ยอมรับตัวว่าแซ่บดิ
เสียดายของซื่อ
เนาะ ว่าไป อ่ายอมเลย คนเฮ็ดแซ่บนี่นะ มันยังยองตัวเอง อืม ยังมีแขกมาอีกผู้หนึ่งเนาะนี่ มา รับประทานส้มตำเนาะ
เบาขึ้นไหม
ตำส้ม เบาขึ้นใหม่อายุสิบปลายปีอะใช่ มาเอากินแบบนี้เริ่ม
เดี๋ยวสูตร
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะบ่เหลือหยังเลยเหลือแต่เปลือกบักนาวแล้วก็ถาดแล้วก็คนเนาะ เรียบร้อยบ่เหลืออันนี้ก็หมด มื้อนี้ลำเข้าเนาะ ก็เลยมันยังก็หมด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 กินอันเดอร์ก็หมด เอาแล้วมันเผ็ดเนาะ
น้ำตาลก็หมด
น้ำตาลก็ หมดเนาะนี่นะ เกล็ดแล้วนะนะ เรียบร้อยหมดจบคลิป บาย